บอกตรงเลยว่า คนโวยคนเดียวเนี่ยนะนะครับก็บอร์ดเนี่ยคนแค่ว่าที่จริงโปรแกรมวันนั้นน่าจะมีเล่นทุ่มครึ่งนะที่ผมทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งที่ ที่ประเทศเขานะเวลาเวลาทุ่มครึ่งที่ที่เยอรมันนะ อ่าพอ late มาแล้วพอเรารู้ว่าอ่า กระเป๋าหรือว่าการโหลดเครื่องมีคน ตกเครื่องอยู่ใน flight เดียวกันนั้นอยู่สามคนต้องนั่งตามมาอีก flight ต่อมาเนี่ย มีสามคนคือน้องเนมแล้วก็น้องแฮมมือกีตาร์ แล้วก็ผู้จัดไม่ใช่ ผู้ขายงานแล้วก็ผู้จัดด้วยพี่นกไม่ใช่พี่น้องพี่น้อง พี่น้องนาริสาก็เลยต้อง ควบคุมเกมพาพาน้องแฮมเนี่ย กับเนมเนี่ย มามาให้ทันกันถ้าสิทีมไว้พ้นเขาไม่ใช่คนพื้นที่ นะครับของที่แยกออกไปกันเนี่ยเพราะว่าที่จะแชร์โหลดเวลาไปในช่องน่ะ เราก็ไปด้วยกันนั่นแหละครับแต่เวลาที่จะแชร์โหลดเพื่อจะแชร์น้ำหนักเนี่ยเราถูกแบ่งออกจากให้คนนี้ฝากคนนี้นะอ่า ฝากคนนี้ไว้ในร่องนี้ไว้ในช่องนี้มึงลากอันนี้ไปนะมึงลากอันนี้ไปมันไปติดมืออยู่ตรงนั้นครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าซูเปอร์สตาร์จะมาแกะกระเป๋าเองหนักๆทุกใบก็ไม่ใช่ นะครับมันก็มีมันก็ต้องมีคนที่ ทำหน้าที่ช่วยกันได้ลำไยเขาก็ต้องพายกระเป๋าอะไรของเขาไปในสไตล์ของความเป็น ดาราซูเปอร์สตาร์อะไรก็ว่าไปในฐานะคนดังแต่เราก็ซอยกระเป๋าไปให้แต่ละคนเนี่ยรับผิดชอบตัวนี้คนนี้เด้อน้ำหนักตัวตรงนี้เด้อน้ำหนักตัวตรงนี้ ไม่มีใครคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบ ล่าช้าหรือไฟมาไม่ทันกัน นะครับที่จริงลำไยถึงงานที่เอ่อที่เยอรมันน่ะ ก่อนสองชั่วโมงพร้อมนั่งอยู่ห้องแต่งตัวนะครับห้องรับรองนะครับแต่ทางพี่ดาวเนี่ยนะครับผู้จัดงานที่คือว่าโปรโมเตอร์ที่อยู่เยอรมันว่าอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นล่อเธอเดียวเลย ล่อเธอเดียวกันลากไปให้อีกบอกว่า ลากไปอีกประมาณสัก สามทุ่มครึ่งได้ไหมสามทุ่มครึ่งจากทุ่มครึ่งใช่ไหมครับอ่าก็คุยกันกับทางพี่พี่น้องที่กำลังต่อไฟอยู่อ่า ก็เลยที่ที่กำลังต่อไฟไฟที่ตามกันมานะครับก็เลยว่าเออถ้า late ก็บวกลบหนึ่งชั่วโมงเลือไม่เกินสองชั่วโมงก็น่าจะอ่าก็น่าจะทันเพราะว่าที่ฮอนั้นที่ร้าน ที่ร้านหรือที่ฮอน่ะที่เขาไปเช่าจัดงานน่ะเขาให้เวลาถึงห้าทุ่มครึ่งถึงหกทุ่ม ก็เหมือนบ้านเฮาแหละครับผมคือถึง อ่าห้าทุ่มครึ่ง หรือหกทุ่มเลทสุดนะครับสุดท้ายลำไยก็ไปเล่นสี่ทุ่มนะนะครับลำไยก็เล่นสี่ทุ่มเพราะว่าตอนที่ขึ้นไปก่อนน่ะเพราะว่าให้น้อง เจ อาร์ พูดภาษาต่างประเทศได้บ้างเพราะว่าเขาเขาภาษาเขาได้กว่าเราก็เลยให้น้อง เจ อาร์ ไป ไปยืนคุยบนเวทีเป็นอนาก่อนนะครับไปแต่เขาไม่ฟังเพราะว่าเขาเขาอยากจะเจอลำไยมากเราก็เลยแก้ปัญหาโดยด่วนก็คือให้ลำไยขึ้นไปสวัสดีนะครับไปคุยก่อนยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำไปนะครับเราเตรียม backing track สำรองแผนสองนะครับเราก็เตรียม backing track สำรองไว้นะครับเป็นแผนสองนะครับแล้วลำไยก็ร้องร้องเปิด backing track ก็เหมือนกับนักร้องดังหลายๆคนที่ไม่ได้เอาวงไปโอ้กูดกูดกูดลำไยใส่กางเกงยีนขึ้นไปผมว่าเอาลำไยผมก็ตกใจครับเห็นภาพนะครับเอาลำไยคือใส่กางเกงยีนขึ้นไปคือบนตรงปกลำไยชุดมันหลงไปกับอีก อีก น้องเนมกับน้องแฮมแล้วก็พี่น้องที่ตามมาน่ะอีกช่องหนึ่งตอนไป เขาเอิญมายังอ่ะไปโหลดกระเป๋าไหม เรื่องของเรื่องก็คือการโหลดกระเป๋าที่ เดนมาร์กนะครับโคเปนเฮเกนช่องของที่เขาโหลดกระเป๋ามีปัญหานะครับเขาเลยบอกไปต่อแถวใหม่นะครับไปถอดมันมีปัญหามันอุบัติเหตุเรื่องเรื่องอะไรล่ะเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นี่นะ มันสั่งกิโลนะนะมันสั่งกิโลแล้วมันบ่ไปนะนะมันบ่น้ำหนักมันบ่ขึ้นนะนะอ่า ก็เลยต้องไปเข้าต่อยแถวหนึ่งไปเข้าต่อยแถวหนึ่งมันก็เลย กินเวลาเข้าไปอีกนะครับผมเรื่องของเรื่องนะ เข้าใจครับคนที่รอนานนะครับอาจจะมีแอลกอฮอล์เข้าไปด้วยอันนี้ก็เข้าใจแล้วก็ กราบขออภัยนะครับ เอฟ ซี แล้วก็แฟนเพลงที่ไปซื้อตั๋วที่นั่น อ่า ไปซื้อตั๋วที่ งานที่เยอรมันนะครับที่ อาจจะรอนะครับรอนานนะครับ ประมาณสักสองชั่วโมงนิดๆนะครับแต่น้องก็มาทันสี่ทุ่มในเวลานั้นนะครับเพราะว่าที่นั่นมันปิดห้าทุ่มครึ่งถึงหกทุ่มก็ลากดังได้อยู่นะครับเพราะว่าต้องบอกได้เลยว่า ไม่มีใครอยากให้เกิด